ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ผลการพัฒนาตามข้อตกลง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ของ นางสาวปานเดือน สุยะเพี้ยง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองปาน ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองปาน ปฏิบัติหน้าที่ราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงานของนางสาวปานเดือน สุยะเพี้ยง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองปาน ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองปาน ปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามกคศกำหนด โดยสังเกตการสอน และสะท้อนการสอนร่วมกับครู เป็นผู้นำแลกเปลี่ยนความรู้ในชุมชน การเรียนรู้วิชาชีพ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการเรียนรู้ให้กับครู ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย สามารถสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรสถานศึกษา และนำความรู้ไปประกอบอาชีพ สามารถสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและชุมชน หนึ่งจุดสอง หลักสูตรของสถานศึกษา มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา โดยมีการประชุมบุคลากรที่รับผิดชอบทำหลักสูตรของสถานศึกษา เพื่อสร้างความเข้าใจวัตถุประสงค์ในการดำเนินงาน เพื่อให้เป็นไปตามทิศทางเดียวกัน และหลักสูตรของสถานศึกษา มีความสอดคล้องกับบริบทความต้องการของผู้เรียน ชุมชนท้องถิ่น และเป็นปัจจุบันตามสภาวะการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเศรษฐกิจ หนึ่งจุดสาม แผนการปฏิบัติการประจำปี มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ตรงนโยบายและจุดเน้นของสำนักงาน กศน.และนโยบายของสำนักงาน กศน.จังหวัดลำปาง หนึ่งจุดสี่ ร้อยละเก้าสิบของครู มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงาน สกร.จังหวัดลำปางกำหนด หนึ่งจุดห้า นักศึกษาได้รับการจัดการศึกษาตามแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครบรายวิชาที่นักศึกษาลงทะเบียนเรียน หนึ่งจุดหก ร้อยละเจ็ดสิบของครูและนักศึกษา มีความพึงพอใจในการใช้คลังสื่อออนไลน์ของสถานศึกษา หนึ่งจุดเจ็ด กลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรมร้อยละแปดสิบ ตามแผนการปฏิบัติงานประจำปี งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างครบถ้วนและมีผลลัพธ์การพัฒนาตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่งจุดแปด การนิเทศ ติดตามการจัดกิจกรรมภายในสถานศึกษา ตามแผนงานปฏิบัติการประจำปี งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ทราบถึงสภาพปัญหาในการจัดกิจกรรมต่างๆ หนึ่งจุดเก้า มีการรายงานประเมินผลตนเองของสถานศึกษา ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ หนึ่งจุดสิบ นักศึกษาได้รับการแก้ไขปัญหา และการพัฒนาตรงตามวัตถุประสงค์ของวิจัยในชั้นเรียนของครู ด้านที่สอง ด้านบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริบาลกิจการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ จัดการเรียนการสอนแบบออฟไลน์และแบบออนไลน์ สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีระบบดูแลช่วยเหลือแก้ไขปัญหา และพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง นวัตกรรมที่นำมาใช้สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมของสถานศึกษาและกลยุทธ์ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ นโยบาย เครื่องมือ นวัตกรรม ของสำนักงานสกรจังหวัดลำปาง ที่นำมาใช้กับการจัดกิจกรรมของสถานศึกษา และกลยุทธ์ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ ด้านที่สี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย สนับสนุนให้ครูมีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารกิจกรรมการเรียนรู้ เช่น การรับสมัครนักศึกษา การจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง การจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นต้น โดยมีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลกิจกรรมนักศึกษาผ่านช่องทางต่างๆ อาทิ ประชาสัมพันธ์ผ่านผู้นำชุมชน ภาคีเครือข่าย ผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง ส่งผลให้ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วม มีส่วนเข้าใจ และช่วยเหลือในการประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสารกิจกรรม ส่งผลให้เกิดการร่วมมือกันระหว่างภาคีเครือข่ายและสถานศึกษา อีกทั้งยังเป็นการสร้างสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้น ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครู และสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อนำความรู้ความสามารถมาปรับใช้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นที่ท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาของผู้จัดทำข้อตกลง ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ต้องแสดงให้เห็นถึงระดับ โดยข้าพเจ้าได้ทำประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น หนึ่ง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาของผู้เรียน ครู และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียน หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับต่ำ สภาพปัญหาที่ค้นพบของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองปาน จากการที่มีส่วนร่วมของผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ได้เสนอประเด็นปัญหาสอดคล้องกันคือ การจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดสอง ครูขาดทักษะในการพัฒนาตนเอง โดยใช้เทคโนโลยีและการเชื่อมโยงกับระบบฐานข้อมูล ดิฟ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบการจัดทำสื่อนวัตกรรม พัฒนาทักษะวิชาการผู้เรียน การศึกษาขั้นพื้นฐานรายบุคคล เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และจัดทำแผนพัฒนาครูรายบุคคล นำการพัฒนาไปใช้พัฒนาการจัดกิจการเรียนรู้ด้านการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โดยพัฒนาและจัดระบบการเรียนรู้มาสู่ชุมชนวิชาชีพ จัดทำนวัตกรรมคู่มือระบบช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล เพื่อนำมาใช้ในการติดตามช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ จุดสาม สถานศึกษาไม่มีรูปแบบหรือแนวทาง เครื่องมือ กระบวนการติดตามผู้เรียนเพื่อช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยนำผลที่ได้มาพัฒนาและจัดกระบวนการการเรียนรู้มาสู่ชุมชนวิชาชีพ จัดทำนวัตกรรมคู่มือระบบช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล เพื่อนำมาใช้ในการติดตามช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ที่ส่งผลต่อการปฏิบัติงานของครูให้มีคุณภาพ เป็นรูปแบบที่คิดค้นสร้างใหม่ และปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสภาพปัญหาและบริบทของสถานศึกษา สามจุดสอง เชิงคุณภาพ หนึ่ง ผู้เรียนมีทักษะทางวิชาการและนำไปใช้ในการพัฒนาตนเอง ให้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษา สอง ครูมีความรู้ ความสามารถ สอง ครูมีความรู้ ความสามารถในการพัฒนาตนเอง ตามความต้องการรายบุคคลและเกิดศักยภาพ บรรลุกลุ่มเป้าหมายของสถานศึกษา สาม สถานศึกษาจัดการศึกษามีคุณภาพ บรรลุค่าเป้าหมายของสถานศึกษา และมาตรฐานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด